โอเค ก็เจอบั๊กอีกตัวหนึ่งมานำเสนออีกก็คือปืนนี้อ่ะจบหมดเวลา เราค่อยอะไรกันรอตาต่อไป บั๊กยังไงน่ะเหรออ่ะดู เห็นไหมคือถ้าเป็นปืนเวทมนต์ปกติขาดไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ไอ้ปืนนี้ขาดได้ครับ อะไรวะเนี่ย รอดูอันต่อไปนะฮะ ตั้งชื่อนี้คือเอาไว้เตรียมตัวเอาไว้แกงจิเกนอสล้วนๆเลยเนี่ย ให้แบบสงสัยเอ้าทำไมมีสองคน เดี๋ยว รอเขาเล่นปุ๊บคือถ้าผมรู้ว่าเขาเล่นเขากดอึ๊บนี่กดปั๊บเข้าไปนี่คือแบบเรียบร้อยนะ ผมก็จะแบบเข้าไปเล่นด้วยเฮ้ยหรือว่าไม่ได้มีแค่ปืนเดียวที่มันทำบั๊กได้ ต้องลอง อ่ะอันนี้คือปืนนี้นะครับปืนโคลนไบโคลเวอร์นะครับ สามารถเอาไปทำบั๊กได้ก็คือไม่ต้องวิ่งไปเติมกระสุนที่หม้อต้ม ก็คือสามารถเติมกระสุนด้วยตัวเองได้แล้วทีนี้ผมจะลองมาดูปืนเงินนั่นดูนะครับ ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ส่วนตัวผมเองคิดว่า น่าจะได้นะ เพราะเป็นปืนประเภทใช้กระสุนแบบกระสุนเลยอะไม่ใช่เวทมนต์ ยิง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 ไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ นะเห็นไหมเห็นไหมครับไอ้หม้อต้มนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไอ้หม้อต้มเนี่ยทิ้งไปได้เลยครับไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วถามจริงไอ้กล้องที่ปืนที่มีไว้ทำไมเนี่ย ส่องก็ส่องไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้อีกโอ้ คำถามมีอย่างหนึ่งเลยมึงเอามาทำไมเนี่ย เห็นนะเอาตาย นึกว่าตัวนี้มันจะวิ่งเร็วกว่านี้ฮะไม่ ไปไหนหมดแล้วเนี่ย รวมนู่นหมดเลยเฮ้ย สปิระเบิด ไม่สนใจกูเลยอ่ะ อุ๊ย โอ้ย <laughs> อ่ะลองอีกนะอ่ะทีนี้ผมจะเอาลองเป็นถุงมือบาซิเลียนดูนะครับ ว่าได้หรือไม่ เฮ้ยผมว่าน่าจะได้เหมือนกันนะว้าว ว้าเฮ้ย โอ้โอ้ เอ้ยเออ ได้ไหมได้หรือไม่ได้หรือไม่ เอ้าได้มันเอ้า อะไรวะเนี่ย มันก็เป็นเวทมนต์ไม่ใช่เลยแล้วทำไมมึงไม่ต้องไปที่หม้อต้มอ่ะ บั๊กอะไรวะเนี่ย เกมนี้จริงๆนะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเกมที่ยอดนิยมและมีคนเล่นเยอะมากๆโดยเฉพาะเพื่อนผม ตั้งแต่สมัยผมจำได้ป.4 ฟันแม่ง คนเล่นอย่างเยอะอะ สิ่งที่ปรารถนาคือสร้างห้องเล่นด้วยกันได้ อยากให้มันสร้างห้องเล่นด้วยกันได้และ เขาเรียกว่าอะไรนะแอดเพื่อนอะ ถ้ามาได้อย่างนั้นจริงๆก็คงดีอะ อุ้ย ทำไมมันไม่ตายสักทีวะ อ๋อมันอึด อ้ายเฮ้ยเฮ้ย อู้ทำไมมันเยอะจังอะ คลิปจะไม่ยาวมากนะครับเพราะว่าอีกไม่นานผมก็จะไปที่ข้างนอกละก็จะไม่ได้อยู่บ้าน ก็ทำคลิปไม่สะดวกเน็ตจะไม่แรงนะครับ อึบว้า โอ้นึกว่าซอมบี้ระเบิดตกใจหมดเลย อึบ อันนี้คืออะไร กดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า โอ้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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อุ๊ย จริงๆก็ไม่ทันแล้วล่ะแต่ก็ไม่เป็นไรผมจะเลือกอาวุธรอเลยแล้วกัน อ่ะอันนี้ก็ได้ผมจะลองดูนะครับ โอเค ในส่วนของเรื่องนี้ในเทศกาลและช่วงนี้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ Responsible บ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าจะเป็นการย้อนอดีตชาติ ทำไมมันตายยากจังวะเฮ้ย ฝันแม่ง <laughs> หุย แรงจัง แรงมากเลยคนดู แรงมากโอ้โห ไม่มีไอเทมชิ้นไหนที่เป็นไอเทมติดอาวุธแล้วมันแรงได้ขนาดนี้เลยขนาดปืนจิ๋วยังไม่ได้ขนาดเนี้ย ฝันแม่ง ตายโอเค มันใช้อาวุธอะไรวะทำไมมันแต้มมันขึ้น 8,000 เลยเนี่ย หุย เอ้ยจะหมดเวลาแล้วขอตัวใหญ่สักตัวเถอะว่าขอตัวใหญ่อุ้ยโหเห็นไหมครับ เห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับตัวใหญ่เลือดเยอะมาก มันยังตายได้ ว้าวโอเคต่อกันเลยครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ โอเคเอาประมาณสักอีกสักหน่อยเนาะโอเค ฮะ เห็นอย่างที่ผมเห็นใช่ไหม ผมฆ่าได้45ตัวใช่ไหมแล้วทำไมคะแนนผมน้อยกว่ามันนะ มันฆ่าแค่40ตัวเอง ทีนี้ผมจะลองใช้C3 ดูนะครับไม่รู้เรียกมันชื่อว่าปืนอะไรแต่ผมเรียกมันว่า C3 ปืนไหนเป็นปืนเวทมนต์บ้างเอ่ยมีอีกไหมมีอีกไหม ไหนนะ ไหนนะเฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ยมีคนชื่อขอยิงหน่อย โอเคในที่สุดก็มีคนไทยมาสักที คนที่อยู่ด้วยกันก็อาจจะเป็นคนไทยอยู่แล้วแต่ผมไม่รู้ ขอยิงหน่อยสิ มันอาจจะใช้ปืนนี้ก็ได้หรือเปล่า มันถึงแรงอะ อยากได้ first blood อะ ตัวแรกแล้ว อุ๊ยโอ้โหโดนลาดมึงเกินไปอะแย่งกูเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยมึงจะลัดกูทุกตัวไม่ได้นะเว้ย โอ้โหเกินอ่ะเอ้ยเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับไอ้หม้อต้มเนี่ยยิงเนี่ยไม่จำเป็นเลยฮะดู มันอะไรวะเนี่ยแล้วจะมีไว้ทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่ได้สักตัว เฮ้ยทำไมมันลัดเก่งกันจังเฮ้ย เอาจริงๆนะผมไม่นึกว่าปืนเวทมนต์มันจะสร้างความเสียหายให้แก่ซอมบี้ได้ขนาดนี้ โอ้โหมันจะไม่ให้กูสักตัวจริงๆใช่ไหมเนี่ยเออได้สักที โอ้ เจริญแหละ โอ้โหจะแย่งกันทุกตัวเลยเหรอ ให้กันหน่อยก็ได้ คุมโซนนี่เอง คิดไปคิดมาผมเอาถุงมือนั้นอันเดิมมาจะดีกว่าเนี่ย แทบจำไม่ได้เอามันมายังไง เฮ้ย เห็นไหมครับไม่จำเป็นเลยฮะ โอเคได้แล้ว โอ้โหมันลัดกันทุกตัวเลยเฮ้ยหลายตัวแล้วเนี่ยจะยิงมันตายด้วยตัวเองแล้วมันก็มายิงจนตายแล้วไม่ได้เลยเนี่ย เรียบร้อย เอาอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าแบบนี้ ซอมบี้ยิงไม่ตายแบบนี้อย่าบอกนะว่า มันจะเป็นอย่างที่เราคิดใช่หรือไม่หรือว่าไม่โอเคไม่ใช่เน็ตผมช้า โอเคโอ้ล่วง ไข่มันได้ที่สองวะลาดกูทุกตัวแบบนี้ไม่ได้ที่สองก็ไม่แปลกละ ของกู จะเย็นวะครับ ให้บางก็ได้ ให้บางก็ได้เฮ้ย แย่งกันทุกตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้กินกันนะเด้ เฮ้ย เนี่ยรู้แล้วไอเนี่ยที่สองชัวร์ ถ้ามันมีระบบเปิดใหม่มันก็ดีดิ นะครับแบบขอซะหน่อยเลิกลาดสักทีเนี่ยโอ้โห เนี่ยกูทั้งนั้นเนี่ยแทบไม่ได้เนี่ยนานๆจะได้เนี่ย โอ้โหเอาไปหมดนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้ คือเอาจริงๆอีเวนต์ผมก็ครบแล้วนะแต่ไม่เอาอะ ก็อย่างที่ผมพูดคืออีเวนต์มันครบแล้ว ก็ไม่ต้องทำอะไรอะก็จะอยู่อย่างเงี้ยก็มาเก็บ Zombie Night เอา เห็นไหมเนี่ยทำอะไรได้บ้างวันนี้โอ้โห อุ๊ย โอ้ย โอ้ สิ่งที่มันน่ารำคาญที่สุดไม่ใช่ damage ที่มันทำกับเราได้สิ่งที่มันน่ารำคาญที่สุดก็คือมันผลักเราเข้ากำแพง ดื้อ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 ใส่กระสุนเท่ๆ ใครที่สองวะ เฮ้ย ขอเอ้ยฮะ โนเนมที่หนึ่งเป็นไปได้เหรอ อึ้งเลย อ๋อคนละโนเนม มันมีโนเนมสองคน นึกว่าไอ้โนเนมโล่หนึ่งได้ที่หนึ่ง ใช้อะไรดีวะเนี่ย นี่ไง นาโปเลียน <laughs> หรือผมจะใช้ปืนบั๊กดี เอาไงครับไอ้ปืนบรรจุกระสุนไม่จำกัดอะ
พี่ฟันมาดูนี่น้องเห็นโจโจ้ด้วย
โอ้ย อุ๊ย อุ๊ย เห็นไหมครับทีเดียวแตก ให้กูได้ที่หนึ่งบางก็คงไม่เสียหายอุ้ย เฮ้ยทำไมมันแรงขนาดนั้นเลยอ่ะเลือดเต็มเลย อ๋อ มันไม่ตายครั้งเดียวเกือบตายอ่ะ แต่ถ้าเป็นไอ้พวกเนี้ยฮะ เฮ้ย ปืนอะไรอ่ะอ๋อโอเครู้แล้วไอ้ปืนบั๊กกันแหละ อุ๊ยไม่ตายอีก เอ๊ะ ฟันโดนไปไหน ปึ๊บ เว้ย กูก็ฆ่าตั้งเยอะนะถ้าไม่ได้แต้มแค่พันกว่าๆเองวะเนี่ย มันต้องฆ่ากี่ตัววะทีละ 2-3 พัน ว้า เอา โอเค อันนี้ก็ขอเป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะครับ อุ๊ย เพราะว่านานละ อุ๊ย เฮ้ย อันแน่ รู้แล้วมันฟาร์มตรงไหน มันฟาร์มอยู่ข้างล่าง ปุ๊บ โอเค เนี่ยแหละ combo เขาเรียก เรียบร้อย เพลงเปิดเพลงแถวนี้ ให้เพื่อนขอฟาร์มด้วยคนสี่นี่แน่ <laughs> เออ แน่รู้นะฟาร์มคนเดียวอ่ะไม่ให้อ้าวไม่ได้ฟาร์มคนเดียวดีกว่าสองคน ใครมาขายของวะเนี่ย เฮ้ยหวัดดีนายหวัดดี ขอไฟจี้หัวนมนายหน่อย จึ๊บอุ้ยไม่ตายอีกแล้วมันไปโดนตัวลูกน้องมันเอ๋ย จึ๊บ ลูกน้องมันตายอีกแล้วโอ้นึกว่าโดนลัด จึ๊บโอเค สาเหตุที่ผมเอาซอมบี้มาเนี่ยก็เพราะว่าตอนที่ว่ามันฆ่าศัตรูได้แล้วเลือดมันจะเพิ่มนะครับก็คือไม่ต้องเสียเวลาที่จะรอแหละก็คือฆ่าศัตรูแล้วเราเลือดเราก็เพิ่มมาไปก็สบายไป เฮ้อ ลาด <laughs> อุ้ยไม่ได้ อ้าวเอาได้เฉย จึ๊บ อาฮูอาฮู อาฮู เสียงตายก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมตั้งแต่ผมอยู่ป.4 อ่ะ มีอะไรเพิ่มเข้ามานิดๆหน่อยๆ CG ก็ดีขึ้นกว่าเดิมอยู่นะ CG ดีขึ้นกว่าเดิมแต่สิ่งที่ไม่เคยดีมากกว่าเดิมก็นี่แหละ เสียงการตายอ่ะเหมือนเดิมทุกอย่าง ตั้งแต่ผมป.4 จนปัจจุบันมันยังเหมือนเดิมอยู่เลย อ่ะลาดไปดีลาดกูบ่อยนักเหรอ ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ตาย มันจูกระสุนช้ามันจะลาดมันจะดอยมาโถ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ หรืออาจจะมี อาจจะนะ ถ้าผมว่างพอผมก็จะตัดต่อถ้าเกิดผมไม่ว่างผมก็ไม่ตัดต่อ โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห กระสุนหมดอีกแล้วโอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะ อันแน่อันแน่ อันแน่คิดจะเดินเข้ามาใกล้ดีไม่ถึงตัวหรอก80แล้วอ้าวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งไปนู่นเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเครวมกันได้27,000อย่างน้อยก็ได้ซอมบี้ไนท์อ่ะไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ไม่เชื่อก็ออกไปดูได้นะ ผมไม่ได้เสียดายอีเวนต์อยู่แล้วก็พอดูสิครับแต่น้อยละ ดูนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมฮะ ได้หมดละ ไม่มีอะไรที่ผมยังไม่ได้ ก็แค่เนี้ยคือผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับอีเวนต์อยู่แล้ว ด้านเนี้ยได้หมดละแต่พอมาอีกด้านหนึ่งก็ยังไม่ได้นะบางอันก็ยังไม่ใช่บางอันหรอกหลายอันอยู่แหละที่ยังไม่ได้ ไหนดูซิถ้าเราใช้เงินแก้ปัญหาล่ะ300 บาท200เพชรแม่ไม่คุ้มเลยไม่เติมดีกว่า เอาจริงนะ รหัสก่อนอะรหัสอันแรกของผมอะผมเติมหนักกว่านี้อีก เชื่อเหอะ <laughs> โอเคทีนี้ก็ ปิดคลิปเลยดีกว่าไหม หรือเอาต่อดีคนดู โอ้ย ปิดเลยดีกว่าโอเคก็ขออภัยคนดูด้วยนะครับที่ผมก็หายไปร่วมเดือนเลยเพราะว่าช่วงเนี้ยผมเองก็ต้องเรียน หนังสือและเรียนพิเศษ ก็นั่นแหละก็ยังสาเหตุก็อย่างที่ผมบอกก็ขอโทษคนดูด้วยนะครับที่ว่าหายไปนานมากหน่อยก็ อย่าลืมไปกดไลค์ให้ช่องพี่ชายผมด้วยนะครับจิกินอสนะครับ ก็ปิดคลิปเลยแล้วกันโอเคขอบคุณครับ